ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ฮาลังเซโยไก่ทอดเกาหลีครับไก่ทอดสไตล์อเมริกันแบบผู้พันวิธีทำไปดูในคลิปนี้นะครับผสมแป้งไก่ KFC แป้งทอดกรอบน้ำเย็น ใส่น้ำมันพืชเข้าไปนะครับ ได้ความเหลวประมาณนี้ ปรุงรสเนื้อไก่ KFC ผสมแป้งเกาหลีแป้งข้าวโพดนะครับแป้งเค้กเบกกิ้งโซดา ผสมไก่เกาหลีผงปรุงรสพริกไทยกระเทียมสับ พอซอสเริ่มเหนียวนะครับก็ใส่ไก่ลงไปคลุกเลย ไก่ทอดผู้พันนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ แป้งกรอบมากๆไก่ทอดผู้พันเนี่ยทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วเวลาเราเสิร์ฟเนี่ยเราก็เสิร์ฟพร้อมกับ ketchup หรือไม่ก็ซอสมะเขือเทศนะ เขาเกิดมาคู่กันจริงๆอร่อยไก่ทอดเกาหลีเรา น้ำลายสอเลยทีเดียวโอ้โหไม่รู้จะกินชั้นไหนชิ้นไหนเลยทีเดียว นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่น่ากินมาก ใช่เลย หอมซอสโคชูจังมีความหวานเปรี้ยวเค็มอร่อยมากๆและแป้งเขาดีมากๆเลย มันเป็นแบบกรอบแข็งอ่ะมันเหมาะสำหรับคลุกแบบนี้มากๆ อร่อย ไปดูต้นทุนกันดีกว่าต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะครับว่าไก่ทอด2สไตล์นี้มีต้นทุนเท่าไหร่นะครับพอจะได้เห็นภาพเผื่อเอาไปทำขายกันนะครับตารางแรกเนี่ยผมจะคำนวณไก่สไตล์อเมริกันก่อนนะหรือว่าไก่ผู้พันที่หลายคนคุ้นเคยนะครับสำหรับไก่ผู้พันผมใช้เป็นน่องไก่นะครับผมซื้อมาโลละ75 บาทครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละที่นะใครซื้อมาราคาเท่าไหร่ลองเอามาคำนวณดูนะครับผงปรุงรสผมใช้เป็นแม็กกี้เชฟซีเครทนะครับผงปรุงอาหารนะครับแล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบน้ำเย็นน้ำมันปาล์มครับ1กิโลเนี่ยมีประมาณ8น่องนะครับก็อันนี้ผมใช้สัก10น่องนะครับก็กิโลกว่าๆนะครับวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยเราก็ใส่ค่ายิวไปค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้อันนี้ยกตัวอย่างนะก็คืออะไรที่เราไม่เคยเก็บ record ไว้นะเวลาที่ผมใส่ค่ายิวเนี่ยผมจะใส่ประมาณนี้นะครับถ้าอะไรที่คิดว่ามันน่าจะใช้ได้ 100% ผมจะเผื่อไว้ 1% เป็นความเสียหายผมก็จะใส่เป็น 99% ครับแต่ถ้าอะไรที่มีความหนืดยกตัวอย่างเช่นน้ำมันปาล์มเอยซอสเหนียวเหนียวหนืดๆเอยนะครับผมจะให้ค่ายิวอยู่ที่ 98% ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้ทั้งหมด10น่องนะครับ10ชิ้นนะครับเราขายเป็นชิ้นนะครับในกรณีที่เรามีซอสให้ลูกค้านะครับผมก็ใส่น้ำจิ้มซอสอื่นๆตรงนี้เป็นคำว่ามีนะครับปุ๊บเราก็จะคำนวณมาที่ 10% ของต้นทุนที่ใช้ทั้งหมดนะครับก็13บาท25สตางค์เนี่ยไปบวกนะครับเราใช้เงินทั้งหมด145บาท80สตางค์ครับต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่14บาท58สตางค์สมมุติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายเนี่ยก็จะอยู่ที่41บาท66สตางค์สมมุติผมขายชิ้นละ45บาทเราก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ30บาท42สตางค์ครับอันนี้สำหรับ1น่องนะ1น่องขายน่องละ45บาทได้กำไร30บาทนะครับสำหรับไก่ทอดผู้พันต่อไปมาดูไก่ทอดเกาหลีกันบ้างนะครับสำหรับไก่ทอดเกาหลีเนี่ยในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยก็จะเยอะนิดนึงนะเราใส่วัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ค่ายิวนะครับใส่ค่ายิวลงไปใส่ปริมาณที่ใช้ในสูตรนี้นะครับปีกไก่กลาง1กิโลเนี่ยมันจะได้ประมาณ 34-36 ชิ้นนะเราเลือกเป็นชิ้นเล็กนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราไปคลุกกับแป้งทอดชิ้นมันจะโตขึ้นพยายามหาหรือว่าเลือกปีกไก่ที่มันชิ้นเล็กๆนะครับตัวนี้นะครับทำได้ทั้งหมด36ชิ้นครับไก่ทอดเกาหลีเนี่ยเขาจะขายเป็นชุดเขาจะไม่ได้ขายเป็นชิ้นนะสมมติชุดหนึ่งเนี่ยมี6ชิ้นนะครับก็จะได้ทั้งหมด6ชุดนะครับไม่มีซอสครับเพราะว่าเราผัดซอสเข้าไปคลุกเคล้ากับตัวไก่เลยนะครับใช้เงินไปทั้งหมดนะครับ147บาท30สตางค์ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่24บาท55สตางค์สมมุติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่70บาท14สตางค์สมมุติเราขายชุดละ89บาท79ก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือให้ราคาขายเนี่ยไม่ต่ำกว่าราคาที่แนะนำแล้วกันนะครับชุดละ79บาทเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ 54 บาท 45 สตางค์ก็อันนี้เป็นการคำนวณต้นทุนให้เห็นภาพนะว่าต้นทุนของไก่ทอดผู้พันกับไก่ทอดเกาหลีต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าก็ยังพอเห็นกำไรน่าสนใจนะครับแล้วก็วิธีการทำไม่ยากใครที่ชอบทานไก่ทอดสไตล์ไหนอเมริกันหรือเกาหลีก็มาเม้นกันได้นะครับ